สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับจะเป็นเศรษฐีมั่งมีนะครับ ของงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกหก นี้นะครับ ใบนี้นะครับจะเป็นใบงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกหก นะครับเพิ่งออกไปนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับเข้ามาที่ แปดเจ็ด ตรงๆนะครับ สำหรับเศรษฐีมั่งมีนะครับ ก็ไปรับชมของงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกหก นี้กันได้เลยนะครับ สำหรับงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกหก นี้นะครับ เศรษฐีมั่งมีให้เลขเด่นมาที่เลข สาม เลข ห้า และก็เลข เจ็ด นะครับ เด่นสุดก็คือเลข เจ็ด นะครับ สำหรับชุดเลขเด่นนะครับ ส่วน สาม ตัวนะครับให้มาที่ แปด สาม หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด สอง ห้า แปด และก็ สอง เจ็ด แปด นะครับ ต่อมานะครับชุด สอง ตัวนะครับ เด่นเลข สาม นะครับให้มาที่เลข สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ และก็ สาม แปด นะครับ เด่นเลข ห้า นะครับให้มาที่ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ และก็ ห้า แปด นะครับ ต่อมานะครับเด่นเลข เจ็ด นะครับให้มาที่เลข เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ แล้วก็ เจ็ด แปด นะครับ ส่วนชุดเลขเบิ้ลนะครับให้มาที่ สาม สาม ห้า ห้า และก็ เจ็ด เจ็ด นะครับ สำหรับชุดเลขเบิ้ลนะครับของเศรษฐีมั่งมีนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกหก นี้นะครับ ถ้าท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้ลงให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ